จบ
เอาพัตเตอร์มา
อะไรนะ
ฮะ
วันนั้นใครมาถ่ายรูปคู่คิดอีกคนละยี่สิบ
ต้องมาซื้อมาซื้อบัตรที่เก่งบัตรบัตรเลยร้อยบาท
ต้อง ฉลอง อะไรนะ ต้องก กวต้องฉีดยา
ต้องฉีดยาเลยเหรอ
รอบ
เหลือที่บุ๋ม
สะดือเขาว่าอย่างเงี้ยต้องฉีดยารอบสะดือ
อุ้ยใจมันลายก็พี่จุ๋ม
คืออะไรนะ
เอาแล้วถึงถุงห้าร้อยอ่ะ
พี่สุนัขปะ
เอาเหรอ
ถุงห้าร้อยเอาไหน
พี่จุ๋มเป็นมนุษย์เนาะ
พี่บุ๋มใจเย็นอย่าว่าพี่บุ๋มใจเย็นอย่าว่าพี่จุ๋ม
ใช่มันอยู่ในถุง
แล้วเอากระดาษแปะ
ที่ออกมามา
เอาหลุดไปละ
ลอง ลองพื้นสีโรสโกเป็นหลอดของคุณแก้มบุ๋มยังมีขายอยู่ไหมคะ
อยู่ตรง
รองพื้นสีโรสโก
ค่ะ
กันแดดนางร้ายเหรอคะ
อ๋อมันก็คือตัวนางร้ายไงคะ
ไม่ได้ร้ายค่ะ มาเจอคุณบุ๋มที่ ร้านเลยค่ะ
ถ้าเกิดยังไม่ได้แกะเท่าไหร่ดีอะพี่เก่ง
แล้วมาขายหน้าตึกเลยนะคะทุกคน
ร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบเราขายร้อยแปดสิบ แต่ร้อยห้าสิบอะไรอย่างงี้ป่ะ
ลิปใช้ดีมากเมื่อวานขายคารินสนุกมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปเอาที่นู่นมาขายที่อันที่ยังไม่แกะ
ใช่เปิดวันไหนคะใกล้มาก
มีจารออยู่แพ็คหนึ่ง
ยี่สิบแปดค่ะคุณพี่
เก้าห้าป่ะ
บอกคุณบอกเพื่อนๆด้วยนะคะ ใครจะซื้อไปคงไปขายต่อได้ไหมได้เลย รามคำแหงร้อยสี่สิบค่ะ วันที่ยี่สิบแปดนะคะ
มาหมดแล้วจ้ะ
ไปวันที่หนึ่งของจะเดือไหมคะ
มีอะไรอีก
เดือค่ะ
เดี๋ยวมันเติมเรื่อยๆเพราะว่าของมันเยอะ
เวลาไหน เวลาไหนคะคุณบุ๋ม
เนาะอุ้ยพี่จุ๋มนี่อะไร
มีอันนี้มีข้างเดียว เวลาไหนคะคุณบุ๋ม
เวลาเหรอ เดี๋ยวบอกทีเดี๋ยวแจ้ง
เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
เฮ้ยให้ไมค์มาเลือกมาเลือกเขาเรียกอะไรนะ ให้ไมค์มาเลือกแหวนไอ้นาฬิกา
แต่คุณพี่มาเตรียมตัวกันเลยค่ะสิบโมงนะ
มาเลื่อนมาต่อเลยก็ได้ สิบโมงเลยก็ต้องเปิดแล้ว
อ๋อ เอาไหนดี
นั่นไงน้ำหอมตรงนั้นนะ
อันนี้ไหม ไหนไหนน้ำหอม
มีอีกลังครับ
อุ้ยนี่ยกขาอันหนึ่งอัน มันอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น ก็หาเสมอยังไง บุ๋ม อ่ะเอาขาตั้งกล้องมาแล้ว เดี๋ยวเราช่วยคุณบุ๋มก่อน เดี๋ยวจ้วงขากันอีก
ห่างกันสักพัก
<laughs> เล็บยาวมากจุ๋มต้องตัดเล็บแล้วแหละสงสัย
จริงๆถ้าเล็บเจาะขาคนอื่นได้น่าจะต้องตัดแล้วล่ะ
<laughs> เล็บยาวมาก
เนาะ
โอ้ยเนี่ยนั่นหัว อันนี้ทิ้งนะจากการ
ไปเลือกไปเลือกไอ้นั่นเลยลูกไป
นาฬิกาน่ะไม้
เลือกสักเรือนหนึ่งไป
ไม้ไม่ต้องเอาใส่เด็กนะไม้
อย่าไปบังคับเขาเขาจะเลือกอะไรก็ชีวิตเด็กเฮ้ย
<laughs> นี่นี่หอม
ถ้าได้เลือกสายก็ลำบากไปตัดเอา
อันนี้ อันนี้ไม่เอออันนี้จุกเขาเป็นอย่างนี้ อ่ะ แต่ไม่มีกล่องอืม
อ๋อเหรอ
นั่นแหละจุกเขา แต่ไม่มีกล่องค่ะ
ไม่มีกล่อง
เท่าไหร่ดียี่สิบบาท
หอมสุดๆฮะ
ยี่สิบบาทปะ กล่องไม่ต้องเอาแล้วมันพังเลย
ใส่ไปเถอะ
น้องใส่ไปเถอะเนาะ ยี่สิบบาทเถอะ อันเนี้ย นี่ก็ยังเยอะ แต่แค่กล่องจะพังแล้วเนี่ยกล่องพังแล้ว
เหลือเยอะปะ
เยอะเต็มขวดเลย
มา
ขายอะไรอุ้ยเป็นเซตดูดิ ถ้าใครจำได้สมัยก่อนเห็นเขาขายนี่มีแต่กลิ่นหอมๆอันเนี้ย อันนี้มีสามขวดอ่ะ ขวดยังเต็มเบ้อเลย ว้าย วิคุณบุ๋มขอคุณไปใช้เองดีไหมเนี้ย ดูดิ ไม่เอาดีกว่า ทุกคน พี่ควรเก็บไว้ไหมสักอันนึง ทาแก้มบอก ขอหนึ่งดีกว่ากล่องตลับมันสวยดี อุ้ยยังไม่ได้ใช้เลยเนาะขาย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 ไปเถอะ สวยมาก เคยซื้อน้ำหอม น้ำหอมหอมมากคนเอ้ย ถูกแล้วแบบแบบหอมมากนะ มันใส่ยังไงไม่รู้
กลิ่นนี้มีขายที่เกาหลีด้วยนะ
ไหน
เนี่ย ที่เกาหลีมีขายในโอลิฟยัง
อ๋อ แบบนี้เลยเหรอหรือว่า
แบบอันนี้เลย
จริงเหรอ อันนี้ก็ยังเยอะ อันนี้แทบไม่ได้ใช้เลย น้ำหอมนี้แต่หอมหอม จุกไม่มี
มี
อืม
โอ้ยหอม
เนาะมันยังหอมอยู่เนาะพวกน้ำหอมอันเนี้ย หอมมากหอมอาหรับ
อันนี้หอมมากเหมือนกันอุ้ยนี่ไปฉีดห้องหมาได้นะ
คือน้ำหอมอาหรับนะคะทุกคน กินข้าวมาข้าวแผ่นปะไม่ใช่ น้ำหอม อืมอันนี้หอมแบบ
ยิงมั่วเวอร์ ใครมาก็ยิงไปมั่ว
อันนี้หอมอุ้ยหอมพอดีมากอันเนี้ย
ๆมา
ชอบมากนาฬิกาอีใหม่
แม่เอาอันไหนไป ไหนไหนดูสิ
อันนี้สวย
ไม่แตกด้วยนะจ๊ะ เออแมนแมนเวอร์แล้วพุทธอ่ะ
เอาสีอะไรสีดำ
ไม่
สีชมพู
ใช่ อันนี้เหมือนสีชมพูอะ
กล้องนั่นนะของอีพุดนะพุดพุดของอีอีพุดเอ้ยไม่ของอีพุดอยู่เบื้องนั้นเซาอยู่พุ่นเห็นป่ะ
โรสโก ใช่
อ่ะ วีนี่มีแบบนี้ก็มี
อันนี้ไม่ได้
เนี่ย ดีอันเนี้ยเวอร์มาก ยังเต็มอยู่เลยคุณบุ๋มอันเนี้ย ดูขวดน้ำหอม แล้วคือราคาแบบ ถูกมาก มันเก่งเข้าไปไหนเนี่ย อ่ะ สวย นี่ก็ฝาครบนะคะ
อันเนี้ยหอมพี่จุ๋ม
จริงหอม หอมมาก
เนี่ย
หอมมากเก็บไปไหมหอมแบบหอมแพงอ่ะ
เออ ไม่มีแล้วนะ
เก็บไว้ดีกว่า
เดี๋ยวไปฉีดเล่นที่บ้าน
หอมแพงอันเนี้ย ขายวันไหนยี่สิบแปดนะคะมาเจอกันได้นะคะคุณนะ
ยี่แปดหนึ่งสอง
คุณบุ๋มดูดิอันนี้ยังเต็มขวดอยู่เลย ดูน้ำหอม
ไป
เอ้าอันนี้มาใหม่ นี่ อันนี้กลิ่นนี้หอมมากขอบอก
หัวไม่มีเหรอ
อันนี้หัวไม่มีแต่ว่าหอมมากเราเก็บไว้ไหมอันนี้อันนี้หอมมากเลยนะ
มาหกสิบ
เดี๋ยวมันจะเยอะเนาะ
พี่จุ๋ม
เออน้ำหอมเยอะแล้ว
เรายังมีอีกเยอะ
จริง น้ำหอมเยอะมาก ยายเก็บ ยายถุงขายขาย
เดี๋ยวไปทำใจก่อนอะมา
อ่ะขาย
เอาอย่างอื่นมาก่อน นี่อะไรอ่ะ
นี่เป็นเพิดหมามาได้ไง
บาร์บีคอน
ขายคุณบุ๋มไหม มันใคร
เฮ้ยเขาเขียนว่าแก้มบุ๋มด้วยเนี่ยเอากลับ
เออ อืม นี่นี่ขาย หอมหมดแล้ว ตรงเคสนะ ตอนนี้เคสที่เราจะบริจาค
คุยนู่นเราเก็บไว้ก่อนไหม
ไหนใช่เรายังมีนี่อยู่
อืม
ดูนู่นเราไม่ขาย
ติดมาคุยนู่นน่ะ
อ่ะ
แค่คุยนู่นฉีดบ้านเราก็หมดเวลาแล้วพี่จุ๋ม
นี่อันนี้ ขายไหมอันนี้ ของคุณเอง
ไม่เป็นไร อุ้ย อันนี้ก็หอมมาก
อันนี้เก็บไว้ก่อนปะ
ทำไม
ขายไง เดี๋ยวแต่ว่าเราใส่ราคาคร่าวๆ
มีเยอะมากใช่ไหม
มันเยอะมาก
เท่าไหร่
อืม อันนี้ร้อย
อย่างนี้ไหม ก็ขาดทุนอยู่แล้วยังไงก็ขาดทุน
แปดสิบบาทเหรอ
อืม
ใช่เหรอ โอเคไม่ใช่โอเค
อันนี้เดี๋ยวเรียงกลีบเอาแล้วก็ใครเอาก็ค่อยให้พี่เก่งหยิบเอา
อืม
ไม่อันเนี้ยเดี๋ยวให้พี่เก่งเขาจัดการก็ได้นะ
ไม่แต่ราคาไว้ให้เขาเนี่ย คร่าวๆ อันนี้เราซื้อมาใช้เองนะเนี่ยไม่ของเขาตอนนั้น เราพกพาเออเราไม่ใช้เอง
ไว้ก่อน ตอนนี้มันโกยมามันยังไม่ได้เช็คของไง มา เราไปคุยกัน ตรงนี้ได้เอง
นี่เราสู้ นี่เอาเสื้อไหม
ย้ายมันไปก่อน
เอาเสื้อไหม พวกเนี้ย มันจะได้แบบ ทีเดียว ก็แยกไว้ ไม่จะรู้ใส่ในแคสเหรอ
มันบ่มี
เริ่มมืดแล้ว อันนี้ไม่เอาเหรอคะคุณบุ๋ม
แรงก่อน ทำใจก่อนอันนี้ของแท้อะ มา ของแท้ ดิสนีย์แท้
อันนี้ห้าร้อย แล้วก็มีมาเพิ่ม คัดเพิ่ม
ดิสนีย์แท้เท่าไหร่ดี
อันนี้อันนี้ใกล้ยัง ที่จะไปเอาน้ำหอมได้ป่ะ
ทำไมอ่ะของ
น้ำหอม
ยัง
หรือว่าอย่างไม่ต้องเอา
เดี๋ยวก่อนไหม
เพราะ
ที่
ได้
ยังไม่เรียงไง
น้ำหอมวันที่หนูไม่อยู่หนูทำได้เพราะหนูทำอิงราคาคร่าวๆไป
อ๋อได้ค่ะ ผู้ความรวมอะไรอ๋อโอเค
นี่ไงขายเนี่ย
ค่ะ
คู่หนึ่งเลยคุณบุ๋ม อันนี้ของคุณพี
พี่จุ๋ม
อืม
อันนี้เป็นถุงห้าร้อยเนาะ
อืม
ของแท้นะอันเนี้ย
ก็ยิงแปะไว้ก่อน
แต่อันนี้ เออ แต่อันนี้เรายังไม่ได้ทำราคา อันนี้
อุ้ยเซรามูนของแท้เหมือนกัน แพงนะ ยิงไปอ่ะออกก็ออกไม่ออกอันนี้ของผมแกะ น่ารักมา ก อุ้ย
ใช่ค่ะ ขายที่ตึกใหม่ค่ะแค่เปิดขายแค่สามวันเองค่ะ
สองร้อยพอไป
ใช่วันนี้มา
ว้า
เปิดขายแค่สามวัน อุ้ยน่ารักอันเนี้ย
จริง
เจี๊ยบไม่ขายได้ไหม
ไม่ได้
ไม่เก็บหรอ
พี่ขายให้หมด
ฮะ
ของแท้ทั้งนั้น หน่อยอ่ะ
เจี๊ยบนะเนี่ย ของญี่ปุ่น น่าจะมาจากญี่ปุ่น
นกหนูหนูเล่นไอ้นี่ไงถุงโชคดีไง
ซูมเหรอ น่ารัก
รองเท้าของแท้ด้วยโมเดลใส่ไหม
ใช่
ใส่ไหม
อุ้ยน่ารัก
อุ้ยปากกาของแท้อ่ะเอาไปใช้เองไหม
อืม
เราใช้สำเพ็งอยู่เลยอ่ะหน่อยอ่ะ
นี่ไงก็เก็บไว้
เนาะปากกาเราใช้เถอะ
อืม นี่ที่ไหนยังคุณบุก
โอ้ยน่ารักจังเลยไม่รู้อ่ะดูดิ ของแท้อ่ะ
ตีฟองเหรอ
เอาสิบหน้า
โอ้ย มันเป็นไพ่เหรอ
อุ้ยเก็บ
มันเป็นไพ่เก็บดีกว่าคุณลุง
อ่ะเก็บชุดหนึ่งขายชุดหนึ่ง
มันเป็นไพ่ เอาไว้เล่นกัน
ตำรวจ
อุ้ยเดี๋ยวเขาจะหาว่านี่เปล่าเนี่ย
นี่เดียว
การพนันอีก
โอ้ยนี่น่ารักอ่ะพี่เก่งให้น้องไหม
อะไร ดีแน่
เก็บ
ให้น้องไหม
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ นกเอ้ยน่ารักอ่ะพี่จุ๋ม
อ่ะ อันเอาเก็บไปยังอันนี้
ตั้งแต่ตอนไหน
แยกไปแล้ว เอ้ยยังเอามา อันนี้มันเป็นเกมอ่ะ
มาเลยจ้าอย่าได้น้ำหอมวันที่ยี่สิบแปดนะคะ
ความร้อน
ยี่สิบแปดจ้า อันนี้ขายปะ อันนี้ขายไหม
ไม่ขายปิดมา
อะไรนะ มาพระเอกลิเก นางเอกหนังจีน
แล้วเกาหลี ฮะ
อันนี้สามร้อยแปด
ดู เขาดูเขาเห็นอยู่
เห็นว่า
ค่ะ
ไลฟ์อยู่
อ๋อ
เขา
เห็น
เห็นรู้
ไม่รู้
เขาเห็น
รู้แต่ว่าไม่เห็น
แต่มันไม่เห็นเขาไงก็ได้กล้าออก
อันนี้ไปทำรหัสลูก
มันคนเรามันต้องมีชุดทำงานพี่จุ๋ม
ใช่
ได้เลย อันไหน อันกลับบ้านใช่ป่ะ
อุ้ยมันมันตั้งอันเนี้ย
อ๋อแค่ไปเรียนใช่ไหม
คน
อันนี้สามร้อยก็ อันนี้สามร้อย ข้างล่างห้าร้อยเลยได้ได้
โอ้ยคูณสามร้อยแปดสิบขายร้อยห้าสิบเหนื่อยอ่ะเอาไปเถอะ
ข้างล่าง
อ่ะลูกอ่ะร้อยห้าสิบคูณสาม
สามร้อยข้างล่าง
คูณสามร้อยแปดสิบขายร้อยห้า
อุ้ย
ใช่ป่ะเขียวป่ะ
สิบอ่ะหนูลูก
เขียวหมดเลยลูก
นี่เอากลับบ้าน ไปขายไปเถอะ
เพื่อขายทำรหัสขายดีกว่าคุณ
เกะกะไปหมดละ
ฮะ
บุ๋มเอ้ยขายในนี้ดีกว่า
ไม่ มีเขียวไม่ใช่หรอ นี่ไงเขียวข้างล่าง
ของใหม่
แล้วก็ใส่เป็นแพ็คอย่างเงี้ยแล้วก็ขายราคาดี ไม่ต้องออกใส่ราวไว้ไงเขาจะได้รู้ว่าของใหม่
เพราะมันต้องแกะตรงนี้อีกปะ
สีอะไรสีดำมาเอาอันนี้เลย
ไม่แกะ
แกะ นี่อะไร
ถามพี่หมูก่อน ขอให้เรียน
มันคืออะไร
เอฟ
ดูดิ ใช่แยกมาเลย
เหมือนที่ผมมีเคยใส่ตอนนั้นน่ะ
อ่า มันก็สองร้อยห้าสิบจบ
นี่แพมเพิร์สเหรอพี่จุ่มและตะกร้าเนี้ย
เดี๋ยวไปทิ้งค่ะ
ไปสองร้อยห้าสิบ
อุ้ยอันนี้หมดอายุแล้วเหรอ
หมดอายุแล้ว
กินได้ปะ
ไม่ได้
พี่เก่ง
อุ้ยเก่งน่ารักมากดูดิ มันเป็นซับข้างในอย่างเงี้ย มันเป็นขาใช่ไหม
แล้วอันนี้พี่จุ๋มถังเนี้ย พี่จุ๋ม
หืม
ถังนี้ขยะป่ะ
นี่มันจะเป็นระบายอย่างเงี้ยทุกคน ฮะ
อันเนี้ย
ยัง
ไม่คือเอาไว้แบบ
เอาเก็บขยะไปก่อนลูกนะ
ให้คนที่ตังน้อยได้ เอฟอ๋อมาเลยนะคะวันที่ยี่สิบแปดนะคะคุณพี่ หลักร้อย
ได้เอฟแน่ สุด
เอาเข้าสามร้อย
ๆอะไรนะ
อืมเก่ง
มีบัตรค่าเข้าด้วยเหรอ
ไม่มี
อันนี้ขายขายปะ
ขายไหนดูนี้มันเจ๊มันสูตรปะ
นาฬิกาอยู่นะคะ
เอามา ดูหน่อยมันจะมีใบการันตีอะไรอ่ะเอาให้มันเข้าที่เข้าทางหน่อย
เป็นสูตรค่ะ
ไหน
เป็นแบบนี้ เป็นไม่ใช่
ไหน
สูตรว่านี้เขาเรียก
สองร้อยห้าสิบพอ
สองตัว
จบ
ต้องนับเพิ่มป่ะนี้
เดี๋ยวให้เขาไปขึ้นจัดการ
อันนี้หนูให้เรียงตามหมวดราคาหรือตามความสวยงามคะ
แล้วแต่เลย เรียงเรียงไว้เถอะ
นี่ไงตัวอย่างมันเนี่ย
ความสวยงามได้เลยใช่ไหม กระเป๋าชมพูสีมีขายอย่าง
อ๋อมันเป็นขาสั้น
กระเป๋า
นี่ก็นี่หนักเลย
คือคูณประมาณสองเกือบสองร้อย ขายเท่าไหร่ดีพี่จุ๋ม
ใช่ค่ะ แล้วราคาแบบ บอกเลย
เก็บ
ร้อยหนึ่งก็ใส่กับตุ๊กตาได้ตุ๊กตาร้อยหนึ่ง
เท่าไหร่นะ
ร้อย
สองร้อยห้าสิบคุณบุตร
ไม่มีสองเลย คือว่าฝั่งนี้นะที่ว่า
โอ้เราต้องผูกเชือกอีกนี่ว่าพวกเนี้ย
คือ เราต้องดูราคาจริงๆใช้ต้องดูราคาจริงๆอยู่
อ๋อไม่ได้มันมีมันมีราคาแปะอยู่ไม่เป็นไร
อืม
บอกพี่เก่งอันนี้มันเป็นชุดใหม่ไงแล้วเผื่อให้เขาหยิบชุดใหม่ให้แล้วนี้ก็แขวนต่อได้
พี่เก่งอันนี้เป็นชุดใหม่
ยังไงอ่ะ
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวไปไว้ใกล้ๆก็ได้
สองร้อยห้าสิบ
อันนี้
เราข้างบน เออ
ร้อยหนึ่ง
น่ารักอ่ะ
มันมี
อ่ะร้อยห้าสิบ
มันมีตัวอย่างเอางั้นเราห้อยเป็นตัวอย่างให้เขาเราเก็บอันนี้เราเก็บไว้
เราแปะมาเลยใช่
อ่ะร้อย
นี่แปะแล้ว
แต่
ยี่สิบ
เก็บไว้
แปะแล้ว
อันนี้แปะอ่ะจัดการเลย
สามตัว
อันไหนที่เราทำเราเคลียร์ไปทางโน้นให้เขาไปเลย
นี่นะตัวอย่างเธอสองร้อยห้าสิบให้คุณแปะสองร้อยห้าสิบแปะ
ใช่
อ่ะตัวอย่างอันนั้นมีเซตเดียวสีชมพู เก่ง
นี่หรือเปล่า
ไม่ใช่อันนี้ขายาว
ไม่อันนี้ห้อยเลย
อันนี้ขายาวคุณบุ๋ม
ของใหม่
อุ้ยน่ารัก
ได้ลูก
ไซส์ L
ได้ นะ
ไม่น่ารักอ่ะ
นี่แหละนี่แหละ เดี๋ยวไว้นี่ก่อนเดี๋ยวก่อน
สองร้อยห้าสิบป่ะ
สองร้อยห้าสิบไม่เก่ง
อืม
เก่ง
อืม
ถุงมัน
นี่จะแยกแยกอะไรใช่ไหม แยกเพิ่มมา
เออนี่เป็นตัวอย่างมัน
เพิ่มไง
อ่ะมา
จำนวน
เอาไปเอามาลูกอันที่เรา
นี่ตอนแรกขายสามร้อยเห็นไหม สองร้อยห้าสิบไป
ถุงอันเมื่อกี้ที่เราดูมาจากห้องนู้น
อ่ะเธอสองร้อยห้าสิบ
จ้ะ
ใช่ใช่ นี่ไงขาดถุงน่ารัก
ร้อยเจ็ดสิบ
ห้าร้อยเดี๋ยวเราเหลือผู้ เอาไปเอามาฝั่งนี้ให้ใกล้ๆคุณบุ๋มลูกให้หนู
เท่าไหร่ สองร้อย ร้อยเก็บไปใช้เองเถอะ เหนื่อย
ชุดของกับไอ้นี่หน่อยดิ ไม่แจกนี่จ้ะ อันนี้สองร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราสองร้อยห้าสิบ เลือกเล่นได้สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบหมดเลยหรือ ที่ข้างบน
อันนี้เพื่อนมันอยู่ดู เราเอาไว้ก่อนไหมอันนี้
ได้หมด
เอาไว้วันอื่นก็ได้อันนี้
วันไหน
เนี่ย
ไม่เหมือนกันมาก
ไม่เหมือน เพราะว่าเราตอนนี้เรายังมีเหมือนที่เขาขายเป็นเซตเหมือนเสื้อมันข้างในมีอยู่ไง
เป็น
มีไง
ขายได้เลย
ขายป่ะเนี้ย ขายอยู่แล้วเนาะ ไม่แขวนเรามีไม่เยอะอยู่แล้วจริงๆเนาะ
ใช่แค่ของบ้านเราไม่เยอะ
ต้องซื้อ
ต้องซื้ออัน
อุ้ยมือดำมาก
พุทเอาอันนี้มาให้หน่อยของอันเล็กๆอะ
ฝุ่นเยอะ
อีกปะ ไม่ใช่อันนี้กี่อันมีสองอันมั้ย เอาหรอ
แสบคอแล้วเนี่ย
เอามันเอาฝุ่นในนู้นมาไง
เอาปิดประตูว่า
ปิดเถอะ
ปิดประตูหรือปิดหรือปิดประตู อันนี้วางนี่
มันเอาฝุ่นแบบข้างนอกมาแล้วอะ
ใช่ อันนี้สิบร้อยเก้าสิบที่ไหน
ขายวันไหนคะยี่สิบแปดค่ะ
ครูมาให้อะไรเลย ขายดีกว่าขายดีกว่า
ทำไมอะ อะไรอะ
อันนี้ที่หนูให้เอา
เอาเป็นไรอะ
อ่ะ
มันมีตั้งหลายอัน
เอามาขายก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเหลือค่อยเอา วางสวยงามอยู่ นะได้เลยลูกได้อ่ะสองร้อยห้าสิบอืม
วันที่ยี่สิบแปดนะคะ รามคำแหงร้อยสี่สิบมาได้เลยจ้ะ รามคำแหงร้อยสี่สิบนะ
อันนี้มันยังจัดไม่ดีป่ะมันมีใบรับประกันอะไร
สี่สิบนะ
ดีป่ะมันมีใบรับประกันอะไร ประกันอะไรด้วย ประกันอะไรด้วยป่ะ ประกันอะไรด้วยป่ะ